สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอตอนเดียวนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดกำลังมองหารถกระบะตอนเดียวมือ 2 อยู่ในขณะนี้นะครับ ให้กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอตอนเดียวในครั้งต่อไปนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นนะครับสั้นๆเลยนะครับ มาแนะนำคร่าวๆให้ว่าเรามีรถประเภทไหนบ้างนะครับ ที่พร้อมจำหน่าย เพราะตอนนี้รถใกล้หมดแล้วนะครับล็อตใหม่ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็รีบตัดสินใจและโทรหาโอที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับโอตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถนน 340 นะครับ ท่านใดสนใจทักหาโอโทรหาโอได้เลยนะครับ
เป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้พาชมคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ลูกค้ามากันเยอะมาก แล้วก็ทำเรื่องจองทำไฟแนนซ์ไปเลยนะครับ รอผลกันทุกคนเลยตอนนี้เหลือรถไม่เยอะแล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรหาโอตอนเดียวได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 โอตอนเดียวตั้งอยู่ใกล้กับที่สภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ คอยดูแลให้กับพี่ๆเพื่อนๆในโซนย่านนี้แล้วก็โซนต่างจังหวัดด้วยนะครับ โทรหาโอได้เลยนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองกับโอตอนเดียว